สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีละครสั้นนะ พรุ่งนี้ต้นอ้อเนาะ ใครอยากดูก็มาดูนะ สำหรับวันนี้ก็จะมาแจกสวนสัตว์ของพี่ปอ ถามว่าพี่ปอสร้างเสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออีกประมาณ ห้าสิบ กว่าชิ้นก็ใครอยากได้ก็เอาไปสร้างเอาเองต่อนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มี เอ่อไอเดียแล้ว ไอเดียหมดในหัวไม่มีเลยจ้ะ ท้ายคลิปนะ ถ้าใครอยากได้ก็ท้ายคลิปจ้า จริงๆแล้วว่าเออพี่ปอจะแจกคือแจกแบบให้เอาไปต่อเติมกันนะ เออ ใครต่อเติมเสร็จแล้วอ่ะ ขอดูหน่อยนะ ส่ง ไอ ดี กลับมาให้พี่ปอด้วย จะได้รู้ว่าเฮ้ยต่อเติมแล้วหน้าตาแต่ละคนจะเป็นยังไง เออ นะ อย่าลืมล่ะ นี่ แล้วก็มีน้องๆบอกพี่ปอถ้าไม่อยากสร้างสัตว์เพิ่มนะคะ พี่ปอก็ไปเอามาจากฟาร์ม อืม โอเค ตะกี้รั้วมันเบี้ยวนิดนึง เอ่อ ใครเอาไปสร้างก็ขยับให้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจแล้ว อ่า เดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูนะว่าเฮ้ย เอาสัตว์มามันมีอะไรบ้าง สัตว์ที่เขาให้มาอยู่แล้ว มันก็จะมีม้า มีวัว เอ่อ มีตัวอะไรอีกอะสัตว์อะ มีวัว มีหมู เอ่อ มีแพะ มีไก่ ตัวอะไรอีกอะ มีแมว <laughs> มีแมวกับ เอ่อ หมา ถ้าใครจะทำสวนสัตว์นะ อืม ก็อยากเห็นไอเดียของแต่ละคนเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอน สมมุติใครสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนต้องทำการเซฟนะ ไม่งั้นของมันจะหายนะจ๊ะ เราจะกดเซฟตรงนี้ของพี่ปอเซฟที่ เก้าสิบแปด แล้วใช่ไหม พอเซฟเสร็จแล้วตั้งชื่อด้วยนะ เราจะได้จำได้นะว่าสร้างอะไรบ้าง พอหลังจากนั้นเราจะทำการ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ แจก ใครที่มีอยากมี ไอ ดี ก็คือตรงนี้นะ แจกให้ทุกคน เออ ของถ้าเกิดว่าแจกให้หมดก็ติ๊กให้หมดเลย แบบว่าเอาไปแก้ไขดัดแปลงได้ก็ติ๊ก เครื่องหมายถูกให้หมดเลยนะจ๊ะ สำหรับใครที่ไม่ให้ดัดแปลงแก้ไขให้เข้ามาชมเฉยๆก็ติ๊กอันแรกกับอันสุดท้ายนะ อันกลางไม่ต้องติ๊กนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพี่ปอก็จะติ๊กก่อนนะ แจกหมดเลยก็ให้ทุกคนเอาไปแก้ไข ก็เอาไปตามอัธยาศัยเลยนะจ๊ะ แต่ว่าจะบอกนิดนึงว่าเฮ้ยโครงสร้างของพี่ปอมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง สร้างตรงนี้ตรงนู้นมันคือมันไม่มีแบบแผน ก็คือลองเอาไปดูนะจ๊ะ นี่สำหรับ ไอ ดี ของพี่ปอนะจ๊ะ หนึ่งห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สามศูนย์สามสองสี่ นะจ๊ะ นี่คือ ไอ ดี ของพี่ปอ สำหรับใครที่ถามว่า ไอ ดี มาจากไหน ไอ ดี อยู่ตรงไหน ไอ ดี ทำยังไง ก็คือทำแบบนี้นะจ๊ะ พอเรากดเซฟแล้วใช่ไหม เราอยากจะแจกเพื่อน อ่าแจกเพื่อนเราก็กดที่พี่ปอบอกตะกี้เออ มันก็จะมี ไอ ดี ขึ้นมา แล้วได้ ไอ ดี นี้มันก็จะเป็นของเราเองนะจ๊ะ อืม เอาไว้แจกเพื่อนแบบเฮ้ย มาดูบ้านเราหน่อยสิ บ้านเราสวยมากเลยนะ เออ อะไรประมาณนี้ก็ให้เพื่อนไป โอเค แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ อย่าลืมนะทุกคน อยากเห็นสวนสัตว์ที่บูรณะกันแล้วว่าเป็นยังไง โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย